ตานี้เป็นตาที่โคตรมัน เสมอในเกม สี่ต่อสี่ ฝั่งตรงข้ามอย่างเก่ง แบบจิตวิทยาจัดๆอะ ก็เขาพลาดโดนจุดโทษต่อเวลาพิเศษ แม่งนำกู สี่สอง แล้วก็ครึ่งหลังต่อเวลาพิเศษ ผมยิงได้สองลูก แล้วก็ชนะจุดโทษ เป็นไง ไปดู เหี้ยมันจริง
เลโอเนลเมสซี่ครับพยายามจะพาเอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ผมนำก่อน หนึ่งศูนย์ เพราะลูกเลียดแม่งขี้โกง
ชาบี
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับและเขาก็ยิงเลยครับ
วันนี้เซฟได้ไงใครๆก็รู้เมสซี่จะปั่นก็ขยับโกไว้รอ
และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ
แต่ถ้ายิงอีกครั้งก็จบอะ
เซโคบุสเกต
และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
เกือบสวยอะ เกือบสวยอะ หลุดมาโล่งๆไม่เข้าไอ้เหี้ย
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
ชนเสาไอ้สัตว์
แล้วลูกนี้บอลนั้นไปชนเสาครับโอ้โห
แหมกันเขาดี เนี่ยแบบ
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
ไม่ยิงสักทีกว่าจะยิง
และลูกนี้เป็นประตูครับ
แล้วเพื่อนมาเติมโคตรดี
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เชดฟาเบกัส
และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
มีแต่เซฟกูแล้วก็ยิงฝั่งมันนี่ กูได้ยินบ้าง
และได้ลุ้น
อืม
เลโอเนลเมสซี่ทำได้ครับ
ปั่นโค้งโค้ง อืมไม่ปั่นด้วย
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับเป็นโอกาสทองของเขาครับก็เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลย
แม่งลอดขาเข้าอ่ะ แบบ
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
โอ้เชี่ย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
เนี่ยช็อตช็อต
เป็นโอกาสทองของเขาครับ
คือลอดขาเข้าเลย
ก็เปิดไปจังหวะนี้เป็นโอกาสดีเลย
อันนี้ก็
เอาละครับเขาลองลุ้นแล้วครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
โดนง่ายๆเลย แบบดิกยักหน้าโกโคตรโคตรนาน นี่เจอกู
แม่ประสานงานต่อบอลและจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ไม่ยิงไง ส่ง
สำหรับนักเตะที่
นี่ก็ปั่นโค้งโค้งเอ้ยไม่ใช่ยิงเลียด
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ เป็นโอกาสเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ
เออ นี่ก็ยิงตามมาได้
นี่แหละครับหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ
แบบเสมอสี่สี่
ตามหลังสองลูกกับ
เชียร์แล้วก็จุดโทษนี่เป็นจุดโทษลูกสุดท้ายไม่ได้ดูลูกเดียวอะเสียดาย ไม่ได้อัดไว้ นี่รอดดากด้วย
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
เฮียโคตรมันอะ มันยิ่งบ่าย มันมาก คุณ โฟร์คอโคดได อืม มันจัด